สวัสดีครับ ผม เอ๊ะ เอ๊ะ เปล่านะ วันนี้ก็มาอยู่กับด่านเออ ไม่รู้ด่านอะไร ชื่อด่านอะไรก็ไม่รู้ ชื่อด่านอะไรไม่รู้แต่รู้เดียวฝั่งนู้นมาเป็นแคลน เรามาโซโล่เอ้ยไม่อะใช่โซโล่ ไม่ได้แบบใครเลย พอไม่เดิน พอไม่เดินมันก็ไม่ออกมา พอเดินมันออกมาพอไม่เดินมันออกมาอ่ะคืออะไรวะตะกี้พูดอะไร เกมแรกเห็นอาถรรพ์และอาถรรพ์ ยายถันไม่มีป้าถันไม่มีไม่ต้องถามอืม มีก็บ้าแล้วยายถันป้าถัน สุดยอดเลยเนี่ยเก่งเก่งปักปักปักโอ้โหฝั่งนี้เก่งกว่าเป็นไงล่ะโอ้โหอยากจะคุยเนี่ย มากับเทพ แหม ดูเหรียญตาก็รู้แล้วเนี่ยสีทองเหลืองอลาม ตอนแรกก็คิดว่า นั่นแหละแต่คงไม่ใช่หรอกโอ้มีหยุดเวลาโอเค อือฮึ มาถึงก็ชื่อปืนชื่อปืนชื่อปืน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  นั้นสเต็ปเราเราก็จะเอาลูกซองธรรมดาไปก่อนนี่เลยวิ่งออกซอยนี้ไปเลยปึ้งเลี้ยว ขึ้นบันไดไปอย่างรวดเร็ว กระโดดขึ้น เออเออกระตุกกระตุกกระตุก โอ้โห แม่เจ้าเว้ยเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่สุก โอ้โห เข้ามาเป็นทีมงานคุณภาพ อ๋อ สี่คนอย่างเฟี้ยวแต่ฝั่งเราห้าคนเฟี้ยวกว่าเอาจำนวนเข้าว่าเป็นไงล่ะแพ้ไปสิ ไม่รู้แม่งท้ายเกมจะยักขนาดไหน ท้ายเกมนี่ยับแน่นอน ถ้าไม่ยับก็เป็นกระดาษอะ ได้ยับ มันคนละยับเปล่า อ๋อ เอ้าหยุดอีกแล้วฝั่งเขาหลุดบ่อยจริง มันเสียหลมรู้ไหม อืมโอเค ไม่ต้องห่วง เราตัดเลย เก้อ เพิ่งเข้ามา อู้
Move it, move it.
ทำไมล้มอ่ะ
Incendiary out. Throwing fire. Flashbang. Laying down smoke.
เออ เจ๋งสุดในรุ่นก็เรานี่แหละ เอเค ด้านศึกตรงไปด้านล่าง เมื่อกี้ลูกซองก็ยิงได้แหละแต่สมาธิอยู่กับ เอ เค ไงอืม ออกออกเข้าเข้าใครเนี่ยคอยดูนะหยุดอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ว่าแค่นี้หลุดไปอีกคนละสงสัยไม่เสถียร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห ยิงเพื่อนแบบไม่กลัวเลยแล้วระเบิดอยู่ในซอกนี้ด้วยนะ มีปาระเบิดไฟมาระเบิดลูกปลายมาโอ้โหยับ ยังไงก็ยับ ยับยุยี่ อ๋อขี้ลัวสัญญาณในดีมาก อยากเป็นตัวประกอบเหลือเกิน อืมคอดังป๊อกคอดังแป๊ก โอ้โหแมปยาวตัดเป็นสอง part part แรกติงต้อง
Thanks a lot.
ใจสบาย เราเป็นหน่วยซิล
Push, push, push.
เราก็ต้องใช้ลูกซอง อ้าวตะกี้อ้าวเกมตะกี้ไม่หยุดเลยโอเค แล้วเป็นหน่วยซิลเราก็ต้องวิ่งเข้าไปเลย
Incendiary. Grenade out.
ตกใจเหมิด
Incendiary.
โอ้ ชนะ แค้นเครื่องโกรธก็ฉันได้ จำจีมะเขือปอแปะกระท้อหน้าแว่นไพเร็วแอนสาวๆหนุ่มๆอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนส่องทำทำมองมองนกขุนทองร้องกรู
Let's go, let's go.
อ๋อเด็ดโกใช่ไหมอ๋อตีโค้งตีโค้งมันวิ่งเร็วสุดได้แค่นี้ อ๋อกดชิปวิ่งนี่ เนิบเลย
Incendiary out. Throwing fire.
กลัวตายก็มีวันชนะหรอกจริงเกมพวกเนี้ย คุณอย่าไปห้ามไปกลัวตาย
Throwing smoke. Laying down smoke.
เชื่อผมผมเรียนมา
Deploying flashbang.
จะเหนื่อยไปทำไมล่ะ เชื่อผมผมเรียนมาจงดู ไม่อยากจะคุยเยอะนะเดี๋ยวหาว่าโม้ สรุปโม้ไม่ก็โม้แหละ ถ้าเกมไหนคุณเสียเปรียบผมขอแนะนำให้คุณ อย่าไปกลัวความตาย เล่นแบบฮาๆไปเลย สนุกออก เนี่ยกลัวตายแล้วอย่าไปกลัว เพื่อนเอเค อะไรเหรอ ทางนี้ทางนู้นเดี๋ยววัดระยะ นี่เลยวิ่งไปเลยปุ๊บ
Let's roll.
เพื่อนอย่าขวางนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าขวาง ต้องมาทางนี้เพื่อนสัมผัสได้
Incendiary. Flashbang.
กลัวความตายไม่ใช่เรา เฮ้ยแม่งปืนเท่ สรุปจะกลัวความตายหรือว่าปืนเท่เอาอะไรสักอย่าง ปืนเท่ชอบชอบชอบ เอา เออ
Fire in the hole. Laying down smoke.
โอ้จู หลบแบบดิจิตอลดิจิตอล
Defusing.
เอ้ยนี่แหละสไนที่ดีเขาต้องล็อกแบบนี้ เอาพูดเสร็จแล้ว เออแล้วบูธที่นวดให้กับเออชื่ออะไรนะนอนหน้าเอ้ยนอนหน้าใครอีกวะนะอ๋อโอเคโค คนละเรื่อง แต่นอนหน้าน่ารัก นอนหน้าเกี่ยวอะไรกับหนังบูธหรอก พูดไปเรื่อยไม่มีอะไรทำ
Push, push, push.
เออบูธบูธบูธ มันพูดไม่ใช่เหรอ บุกทางไหนไงพวกเจ้าต้องแพ้
Fire. Deploying flashbang.
ทีมพวกคุณเก่งๆ <laughs> เฮ้ย ถามจริงจะบุกมาขนาดนี้เพื่ออะไรเฮ้ย โอ้โห ฝั่งนู้น บอกเลยกลัวตายไม่ใช่ประเด็นอะทีมเราอะดูดิ วิ่งไปเลย
Move it.
น้อง น้อง น้อง
Incendiary.
ความตายไม่ได้
Flashbang. Throwing smoke.
ทำให้เราหวาดกลัว
Throwing flashbang.
สาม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  เอ้า
Smoke.
อุ้ยตกใจ
Throwing flashbang. Deploying flashbang.
ท่านผู้ชมไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้กลัวตายด้วยแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้กลัวตายนะ
Move it, move it.
จริงไม่ได้กลัว
Incendiary.
โอ้ยโดนไปแล้วสอดไส้คาราเมล ลูกอมป๊อปนับ ยี่ห้ออะไรวะนะ
Smoke.
จังหวะยิงในหัวใจ one two three four five I love you
Incendiary out.
แม่เจ้ามันมาแล้วแต่ ตะกี้ยังพูดอยู่เลยว่าไม่กลัวตาย ไม่กลัวไงเล่าเอื้อ เพื่อนช่วยช้าเกินไปอนาคิน บอกแล้วไม่เคยกลัวตายผมอะ แม่
Throwing fire.
ตะกี้กรี๊ดแต่แตกเลย
Defusing.
กูไป คุ้มกัน อ๋อ อ๋อสนในคุ้มกันได้สุดยอด เกมนี้ชนะแบบบอลรอต่อเนื่อง เอ้ย เล่นอะไรดี นี่นี่ซื้อของ ซื้อของไว้ทั่วนี่นี่นี่
Grab your gear and let's go.
ซื้อมา พอดี มีทุนทรัพย์แล้ว เอาไป แต่ชีวิตจริงไม่มีอะไรเลย
Decoy. Throwing grenade.
<laughs> โคตรเศร้า ปาแฟดลงมาบอกปิ๊กป๊อก ตีเดี๋ยวตีสวนกลับเป็นปิงปองให้ดู
Flashbang. Throwing fire.
เคยเห็นปิงปองไหมน้อง
Throwing smoke.
ปิงปองหรือกระแป๋งพี่ ไม่รู้ครับเออ บูด บูดแอนบูดใช่เปล่าวะ หรือบูดวะ อุ้ยสติกเกอร์สวยว่ะ ปืนโยนทิ้งไปเลยเอาแค่สติกเกอร์อุ้ยเปลี่ยนสีได้ด้วย เฮ้ยโอ้แจ่ม เออ ไอ้นิ้วเก่งเกิน บ่นแทนฝั่งมันเลยเนี่ยขี้รัว อ่ะ ตกอย่างนี้เสียงแท้ เสียงก็ไม่ทำนานแล้วเลยเสียงออกจากลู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  ตังแทบไม่ลด เสปะดูช็อกกา
Let's go, let's go, let's go!
เข่งเข่งปะทูใครจะไปรู้ว่าปะทูมันอยู่ในเข่ง อู้เพลงมันจริง
Grenade out. Throwing flashbang.
โดนเอ้ยโดนแล้วโดนโดนจังหวะนี้
Incendiary.
เพื่อนโดนแล้วจังหวะนี้เพื่อนโดน
Laying down smoke.
จังหวะนี้เพื่อนโดนเราก็โดน โอ้ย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 เออ ยิงต่อเนื่องไม่มีประโยชน์นะครับ บอกแล้วไม่ได้กลัวตายอืมเราแค่แบบ
Deploying flashbang.
เนอ เอออาจจะแพ้เกมแรกก็ได้พอดีขี้รัวเราแห้งแล้ว ขี้รัวเราไม่อยู่แล้ว มาแล้ว เอาไอ้นี้อยู่ที่หนึ่งนี่ว่า หลุยตัวนี้เป็นตัวตึงเลยเนี่ย เออตัวตึงของเกมนี้ตัวตึงของเกมนี้ล่วงไปแล้ว
Throwing smoke.
เฮ้ย
Too late! Run!
เก่งเกิน เฮ้ยมันชนะได้กี่หนึ่งเกมไม่ยอมไม่ได้ เล่นกันดีๆดิอ้าวตะกี้ยังเชียร์เขาอยู่เลยไอ้ชิบหาย
Move!
เล่นแบบกลัวความตรงความตายฮู้ ไร้สาลงไร้สาระไม่สนุกเลย เนาะ
Incendiary out. Laying down smoke. Incendiary. Flashbang.
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
Throwing fire. Smoke.
ตึ๊ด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 
Deploying flashbang. Laying down smoke.
Go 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 go. บอกแล้วไม่กลัวผมตายเพราะเพื่อนเรา support อยู่ <laughs> เก่งไงล่ะ เรากลัวความตายเพื่อนเราก็จะบุกไม่ได้เราต้องมีแบบสายแบบไม่กลัวตายเพื่อทีมบุกจะได้เกมนี้ได้ฉายาไก่อ่อนอืม นั่นก็ราชาไก่ทอดอ่ะอืม
Push, push, push.
จะได้ทุกฉายาอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าตกจากที่สูงเอาเอาแม่งแม่งขึ้นด้วย
Throwing smoke. Flashbang.
โอ้โหสุด
Smoke. Incendiary out.
โอ้โอ้
Defusing the bomb.
ไม่มีที่กู้ไว้ <laughs> ลืมซื้อที่กู้ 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 <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้กลัวตายแต่ลืมซื้อที่กู้ <laughs> ลืมซื้อที่กู้ได้ไงวะ
Let's go earn our pay.
เฮ้ย สะเพร่าเกินไปแล้ว ถึงได้จะวิ่งไปตายแบบไม่กลัวความตายก็ตามเถอะแต่ได้
Laying down smoke.
สะเพร่า
Throwing flashbang.
โคตรสับเพ่าเลยอะ เกมตะเกีย โคตรสับเพ่าอะ เฮ้ย สับเพ่าเกินไปแล้ว <laughs> ซื้อที่กูยังว่าเออแบบเออความหวังแบบเออตั้งใจยิงปุ๊บพอกูปุ๊บโอ้โห สิบวิ
Let's go, everyone.
แบบตัดสายผิดได้ไหมตู้มไปเลยอะแบบพอเออพอรู้อะแบบตัดออกได้เลยไหมตัดแบบตู้มเดียวเลย
Smoke!
นี่แม่งกู้ไม่ทันอยู่เลย
Throwing flashbang. Deploying flashbang.
โอ้โหกระโดดมาเป็นบอยแบนด์ นึกว่าวง นึกว่าวงเกาหลี โอ้โหสไนก็แม่นเหลือเกิน ปีศาจแมวเอ๋ย เจ้าทำบุญด้วยอะไรเจ้ามีเก้าชีวิต ตัวข้านั้นมีแค่ชีวิตเดียวแต่ตัวข้าไม่กลัวความตาย เพราะกลัวไปก็
Incendiary out.
นั่นแหละกลัวไปก็ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ
Throwing smoke.
ถึงต้องแลกมาด้วยชีวิตไงล่ะ
Flashbang.
ใจพูดแบบความพยายามพิเศษก็เลยทุย
Incendiary.
พยายามโคตรยังไม่ดังเลยปัจจุบันเนี่ย <laughs> ทำเท่าไหร่ก็ไม่ดังอยู่ดี เอาเถอะทำต่อปะ ถ้าท้อก็ท้อ ท้อก็เลิกแค่นั้น ชีวิตเราไงก็ มีทางเลือกอื่นให้อยู่แล้ว แล้วพวกคุณล่ะ มีทางเลือกหรือยัง โอ้โห โอ้โห ที่ผมมีคลิปแนวน่าเบื่อใช่สิ ไม่อยากจะคุยเดี๋ยวหาว่าโม้ โม้นั้นน้ำแข็งอ่ะไม่ใช่อันนั้นคนละโม้ ยูฮู ได้เฉยเลย บางทีก็จะจัดการได้ก็จัดการได้เฉยเลย แต่พอจัดการไม่ได้ก็คือแม่งจัดการไม่ได้เออ แปลก อ่ะอ้าวเดินติดเสา เสา ฉันนัดรักเสา ฮันเนอ หูเราดี พวกหูผมดีไงล่ะ ผมรู้ ว่ามันวิ่งไปแล้ว โดนไปหนึ่ง ผมรู้ไง หูฟังไม่ดีหรอกเร่งสุดทุกอย่างเนี่ยบางทีแทบไม่ได้ยินเสียงเท้าเลย จบแบบ <coughs> ชอบปืนเลยสีเข้มๆแล้วตัดดำนะ มันเท่ ของดี ของดีก็ต้องอยู่กับคนดี ดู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  ยูฮู มือขึ้นสุดๆเลยเว้ย มือขึ้นแบบ ไม่อยากจะคุยนี่เฮ้ย จื๋ย ดูทรง มันจะพาร์ทเดียวลงอ่ะไม่ใช่ตอนเย็นตอนเช้าละดูทรงละ
Go, go, go.
มันจบไวเหลือเกิน
Deploying smoke shield.
อ่ะแหลก เลยรู้รู้รู้ไงก็ออกมารู้รู้ โอ้ย โอ้โหไม่ออกไปแล้ว ลา รู้ ฟูใจเสียใจ ดู ดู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  ดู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  โอ้โห
We have defeated the enemy.
ชนะแบบงงๆ ปรมาจารย์ผู้ใช้อาวุธ ฆ่าศัตรูด้วยอาวุธที่ไม่ซ้ำกันมากที่สุดเจ็ด เอาเลยครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย แม่งไม่มีของเราเลย แล้วเจอกัน